สวัสดีครับผมพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมมือนี้ตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องจ่าบอลคนกาสินครับผมมือนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศจากการกินครับผมพี่น้อง มาเป็นหาเห็ด มือนี้มาสามคน ครับพ่อเมีย ครับ อ่าเมียนี่แหละมาพี่น้องตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับมาแม่ที่ไหนล่ะ นี่ครับผมพี่น้อง นี่
โอ้
เห็ดระโงกครับผมพี่น้อง โอ้ เห็ดระโงกกำลังออกแต่ว่าบ่เป็นหมู่ครับผมพี่น้องเดียว ดอกเดียวเดียวโอ้ย ขีน ขามันพี่น้องเนาะ นี่ผมดอกกำลังงามๆเนาะแต่ว่ามีอยู่ดอกหนึ่งนะผม ไปนี่กับตาก่อนเนาะไปพี่น้อง ไล่ล่าต่อครับผม อันนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับผม อีกดอกหนึ่งนี่ อุ้ยซื้อลือซื้อลือพี่น้องเนี่ย อืม จิ้มเอา เลือกเลือกทำเมียว่า โอ้ยงัดหินขึ้น มันค่าอันยาเก่งพี่น้องเลย นี่พี่น้องโอ้งามๆเลยครับผมพี่น้องเนาะ หาตีนหน่อยจะน้อยเนาะ กันดินมันนะ อ่ะ สองดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องย่างต่อครับผม อ๋อนี่ครับพี่น้องมาที่นี่เห็นเรียบร้อยแล้วมาที่นี่เดี๋ยวเมียเพิ่นผู้ผู้ผู้สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ หาอยู่หากินมันมาน้ำกันนี่แหละพี่น้องอ่ะ
ลึกบ่
เลือกลวด กำลังหัดวิซ่าให้กัน อืม
ไม่ออกบ่
ใส่บ่งัดขึ้นที่ละ อืม อืม
เอ้ยนั่นละ
โอ้นี่มึงพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องอ่ะใส่ตา
ฮะ
ใส่ตาใส่ตา ไปไปที่นี่มากันไปหาอีกพี่น้อง นี่ พี่หาดอกพี่น้องคนตะขึ้นมาเนาะไป ย่างน้ำกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับไปที่นี่เลาะมาทางพี่เนาะทอแม่เพิ่นเห็นเห็ดระโงกงามงามสามดอกออกซ้อนกันครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เนาะ งามครับดอกนี้เลย งามพี่น้องคุณอ่ะ
อืมจำคน
โอ้ยสามดอกซ้อนกันพี่น้องเอ้ย ไปแม่เบิ่งกันนะย่อกระตาสู้เบิ่งกันนะ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
ลังแดกหมาน
เอา ไปถ้าแม่ว่าอยู่ทางหน้ามันก็สิออกต่ออยู่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นไว้ย่างไปเลยครับพี่น้อง
เรื่อง
เห็ดระโงกขาวแม่ เป็นเห็ดระโงกขาวถ้าแม่ว่า ดอกงามๆคือไข่บุนี่ โอ้ไข่ไข่ สองไข่เนาะแม่โอ้สองไข่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เสียนโอ้ยมันสามหุ่นบ่
อืม
สามหุ่นเด่น
เปลี่ยนเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวโอ้ยสามสี่หุ่นตัวนั้นนะ โอ้ฟุกเถอะวะ เอาไปเอาโชว์พี่น้องมึงกันนะเอา นี่ นี่มันพี่น้องย่อโซ่พี่น้องมึงกันนะ ย่อขึ้นมา นี่พี่น้อง โอ้ยสามไข่ใหญ่ๆอ่ะพี่น้อง โอ้มัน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  ตรวจสอบเบิ้งทำแม่ดมเบิ้งซะก่อนแล้ววะ <laughs> แม่นวะนะ มันมีวิธีเนาะแม่พิสูจน์ ยามเขาต้มก็เอาเขาใส่เนาะแม่เนาะ
เอาไว้เป็นสีดำ
เออถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสีดำแสดงว่ากินบ่ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ เบียร์เท่านั้นล่ะ <laughs> ฮะ ป้าพี่น้องครับมาบัดที่นี่ นี่เมียเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เหียนครับผมมื้อนี้ นี่ครับผมเนาะ เฮ็ดระโงกดอกน้อยผมตัวที่นี้ มาให้เราหินออกก่อนเนาะ จิ้มเลยบัดที่นี่อืม อืมนั่นล่ะ งานขึ้นเออ นี่ดอกตุ่มๆครับผมพี่น้องดอกหนึ่งเนาะ โอ้ยก็สิย่างขึ้นมาหอดพี่งาเศร้างามงามครับผมพี่น้อง พูดนะ อืมสูงมันสั้นครับผู้บ้านผม ไปพี่น้องมาที่นี่ ยังทันได้เบิดครับพี่น้องมาที่นี่ มาพออีกแล้วพอกันมายับมาน้อยหนึ่งพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกเหลืองคือเก่าผมพี่น้อง แต่มันหักเขาแล้วเด้อมันบานแล้ว สงสัยสิออกหลายมือแล้วนี่
งานก็เอา
อืม นี่ฮะ
อืม
เลาะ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 มาที่นี่หอดปลามันเรียบร้อยแล้วบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องขันผมได้มาบ้านเนี่ยผมก็จะมาถ่ายเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับ เก็บเห็ดเก็บหยัง กับไทเฮือนผมนี่ล่ะ อืม กับเมียเราก็มักของผู้แม่เก็บเห็ดเก็บหยังของเราเนาะ อืม แม่งัดหินก่อนบ่แม่
อืม
ตื่นบ่ล่ะควันไงจ้ะ อืม มันอยู่ติดกับหินเลยครับผม อ่าเห็ดระโงกนี่สองดอกสามดอกไปแล้ว คอนเทนต์เก็บเห็ดนี่โอ้บ่แม่นสิได้ง่ายๆครับพี่น้อง ยาก โอ้ เนี่ยเราก็ ใส่ต้องใส่ความพยายามสูงเลยแม่เนาะ
อืม
ย่างขึ้นมากกว่าสิฮอดติ
โอ้เมื่อยแหละ
โอ้ย
ป๊าดขามันคืองามค่ะ
นี่ครับผม ตาแบบใหญ่ๆเลย อยู่เครื่องๆ เดี๋ยวข้างนอกกู กว่าสิได้แต่ละคลิปนี่โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ อันเฮ็ดเกี่ยวกับเก็บเห็ดเก็บหยังนี่โอ้คอหลุด
เอ้ย หลุดโผ
อืม
ฮะ
ว่าเป็นหยัง
โตคือเก่า
นี่ครับผม สามสี่ดอกที่นี่ ดอกนี้เพิ่นบดออกห่างหมู่เนี่ยที่นี่คือเชิงพี่พี่น้องเอา ดอกนี่ โอ้ย ไอ้ถ้าเมียมาเขียนสู่เบิ่งเนาะ มันมีบ่งพร้อมด้วยนี่ บ่งบ่งน้อย คันคายดิเออ โอ้ในการครับผมพี่น้อง โอ้มีเหรอยางมึงเลาะเบิ่งแล้วมั้ง อืมมันก็มีหลายพี่น้องก็ได้อยู่ อาศัยดวงพร้อมหลักผมครับผมขึ้นมานี่นี่ผม
อันนี้พี่แกงน้ำ
มันก็หลายอย่างหลายแนวนี่อันนี้ก็
นี่เลยแซ่บ
กินได้คือกันลำยีหลอกอีลายเนาะ นี่ ไปบาที่นี่ หาไปน้ำพุน้ำปางสิแหละพี่น้องเนาะ อืมมันค่อนข้างแบบ ผมบอกเลยว่า หายาก เฮ็ดนี่ บ่ว่าสิเป็นฤดูของมันหรือว่าสิบ่แม่นก็สร้าง
บ่มันก็อึดแล้วเนาะอืม
เออมัน มันก็สิบ่ว่าสิ
หายาก
บ่หลายพอกระดอเนาะย่างจนเมื่อยพุ่นล่ะครับผม ซื้อกินรถครับในตลาดท่าน คัน <laughs> ผู้ใดพอมีเงินทองเนี่ยเนาะ อืมพออยู่พอกินก็ซื้อกินรถตัวนี้มันยังย่างขึ้นมาเหือย่อยเหือย่างเบิดนี่ อืม บ่แม่นหาง่ายๆครับผม ของลอยก็ซื้อแกงรถพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องมานี่ ทางเลาะลงเมือแห้งหมานพี่น้องมาที่นี่ อ๋อ ไปแม่
อืม
แห้งหมานแห้งหมานพี่น้องเอ้ย นี่ผมพี่น้องสามดอกพี่น้องนี่ก็ดอกสูงๆงามๆครับผมพี่น้อง อ๋อแต่แม่จิ้มสู้เบิ่งครับผม
อืม
โอ้ย
ตีมันอาจจะอยู่เลิกเราบ่เอาตีมันก็ได้
อืม อืม ตีมันเอายากพี่น้อง
อืม
เอากับปล่อยเฮ็ดเป็นเสื้อของมันก็แล้วกันเนาะ
อืม
แต่ถ้าออกไปเบิดปีหน้าก็บ่ออกเท่านั้นแล้ว อืม อืมแงะพี่น้องแงะ
อืม
อ๋อแงะไว้สั่นพี่น้องสามดอก
อืม
ที่สวยครับผมที่สวย อ่า โอ้ย
อืมเลยก็เต็มจอ
นี่ครับผม เดี๋ยวกัน <laughs> ลงเมื่อหอทั้งไตสิไปโซ่สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งผลงานได้หลายได้น้อยส่ำใดก็สิโชว์พี่น้องเบิ่งเฮาก่อน อ๋อมาที่นี่รอรอลงเมื่อครับ นี่ นี่แหละครับพี่น้องช็อตเด็ดมาที่นี่ อืมนับน้ำกันพี่น้องมีแต่ดอกงามๆอีหลีเด้ ยามมื้อเลี้ยงนี่ครับพี่น้องนี่ อ่านี่ดอกที่สองทำไมคือเบิ่ง สามโอ้ยสามดอกละ สี่ อ่า โอ้หกดอกพี่น้อง
อืมห้าหกดอก
หกดอก ยามมื้อเลี้ยงนี่พี่น้อง นี่ว้าถั่วอ่ะ ครับหาพี่น้องเลย อืม งามๆครับเอ๋อแม่ใส่ตา
บ่ได้เมื่อ
<laughs> แหงแหงลงแหงหลายป่ะที่นี่พี่น้องเลย แหงออกเป็นหมูมันฟุกเด้พี่น้องแนวนี่
โอ้หมาน
ไปมาที่นี่แม่
หมานคักหมานคัก
ครับผมพี่น้องมาที่นี่ลงมาหอดทั้งไตทั้งเฮือนแล้วครับผม อ่ามาเบิ่งบัดที่นี่เขาเมียเราได้หลายได้หน่อยทำใด เราออกมาโชว์แล้วครับผมพี่น้อง นะ มีแต่เห็ดระโงกเหลืองเลยครับพี่น้อง ระโงกขาวนี่ส่วนหน่อยเลยเนาะ อันนี้ขนาดขึ้นไปย่ำมือแรงนะครับพี่น้องก็ยังมันหมานอยู่ดิอืม นี่ ให้ทำเมียเราออกจากกระตามาสู่เบิงพี่น้อง แต่ผมพี่น้อง โอ้ยบอกย่างหลาย เห็ดระโงกขาวหน่อยนึงครับผมนอกนั้นเป็นเห็ดระโงกเหลืองเบิดเลยนี่ มีทั้งดอกตูมดอกบานแต่ส่วนมากดอกตูมหลายครับพี่น้องมึงเนี่ย พุ่นนะโอ้ยมึงเนี่ยนี่ พุ่นนะก็ไปกินขนาดพี่น้องเนาะ อ่ามีหยังสิฝากว่าแม่มื้อนี้สำหรับคลิปนี้เฮาเป็นจังได บรรยากาศการขึ้นนี่
<laughs> ก็เมื่อยแหละเนาะ
เออ
อ่าฝากกด ติดตาม
จ่าบอล
อันช่องบ่าวอันหยังก็จากะเออจ่าบอลกะอัน
จ่าบอล คนกสิน
คนกสินเด้อจ้าช่องใหม่เพิ่น <laughs>
เออ เออ ซื้อไม่ซื้อไม่ซองเก่านะแม่เนาะ
เออช่องเก่าล่ะแต่ชื่อใหม่ซื่อ
ครับผม อ่าก็สิได้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเขามาอยู่ในคลิปเฮาหลายขึ้นแล้วก็ ทั้งเมียพร้อมเนาะบัดที่นี่ ประเทศเป็นมาตรฐานสากลโลกขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะจังไดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าบอลคนกสินนี่เด้อครับผมบัดที่นี่พี่น้องประเทศคลิปสู่พี่น้องเบิ่งม่วนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่ตามรับชมขอบคุณหลายๆครับผม